นะครับ โอ้ยมัน อุ้ย นี่ครับนี่ครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ยเก็บรุดเก็บรุดเอาแม่เอาแม่เอาแม่
สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาใส่แห้ว ดักหนูพุกครับผม ดูแถว อ่างเก็บน้ำครับผม ไม่รู้ว่าจะมีหนูไม่หนูนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ แต่ที่ใส่ไปน้ำคำคางอ่างนี่แหละครับพี่น้อง แห้วเขากะแห้วจำเป็นครับยังมันแล้วอยู่ครับ นี่ครับเขาเอาไม้นี่ให้เป็น ดักมันครับผม ไม้ไผ่นะครับบริเราครับจำเป็นครับเมื่อนี้ด่วนๆลองเบิ่งว่าหนูจะติดบ่ครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านให้เด้อครับพี่น้องให้เขามีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ บรรยากาศขอบอ่างครับพี่น้อง นี่ครับ จะมีหนูว่าไม่หนูครับ เดี๋ยวไปใช้กันนะครับพี่น้อง ผมว่ามันห้องหนูนะครับนี่ครับ เจ้าหนูจะอยู่บ่ครับแค่นั้นเลยนี่ เป็นห้อยเก่าๆเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวจะลอง ใส่เบิ้งนะครับ หลังแรกครับ ครับห้องก็ใส่หลังแรกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งหลังที่สองกันครับว่าห้องสีใส่ตรงไหน ห้องหนูกับบ่ค่อยมีหรอกครับ ครับอีกหลังหนึ่งห้องก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้อง หลังที่สี่หลังที่ห้าแล้วครับ แต่ก็มีขวยหนูอยู่นะครับนี่ครับ ขวยหนูครับ เบื้องตัวมันจะเป็นยังไงครับ หนูขางอ่างนี่ ห้อยกินหลายนะครับแต่ว่าห้องมันบ่ค่อยมีครับ ห้องมันจะบ่ค่อยมี แต่ว่ามันกินไปทั่วเลยไม่รู้จะ มาถือทางหรือเปล่าครับ เขาก็ใส่ หลังสุดท้ายแล้วล่ะครับ พี่น้องนี่ครับ เบิดแล้วครับแห้วประมาณสิบห้าหลังครับใส่บ่เบิดครับ ใส่บ่เบิดเนาะครับเดี๋ยวผมสิไปเอากรงเล็กมาใส่อีกสองอันครับ หาใส่แถวนี่ครับใส่แถวควยนี่ครับนี่ครับ ใส่แถวควยมันนี่ครับกรงเหล็กมัน ดูจะเขาว่าเขา เดี๋ยวลองเบิ่งครับ เดี๋ยวมาติดตามครับแรงสามทุ่มผมสิมายามครับ สิเขาว่าเขาครับผม สิติดบ่ติดครับแต่ว่าหนูมีแท้ๆครับแต่ว่าสิเขาว่าเขานะครับเดี๋ยวแรงมาดูหน่อยครับ
เบ็ดไหมเออเดี๋ยว
เบิดแล้ว
เอาไว้หนึ่งกัน
บุญของใส่คนเลย
ได้
ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมสิพามายามแห้วนะครับพี่น้อง ดูว่าหนูออกหรือยังตอนนี้ มาลุ้นกันครับพี่น้อง หลังแรกครับ หลังแรกก็บ่ถือแล้วครับ ลุ้นกันครับ ถ่ายยังไงได้ บ่ถือครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ถือนะครับ ไปใส่ตรงนู้นก็ได้เตานั่นแหละ หนูยังออกว่าครับพี่น้อง ใส่หนูมันออกครับ หลังนี้ก็ว่าถือครับ หลังนี้พันอยู่ครับแต่ว่าบ่ถือครับพี่น้อง สงสัยเป็นหนูน้อยนะครับ เดี๋ยวใส่ใบไม้ครับ หลังนี้ก็ยังมันมาครับ โอ้ครับถือแล้วครับตัวนึงครับผมหนูน้อย ครับหนูน้อย เขากงครับ ถือตัวนึงนะครับ โอ้โพนครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวขอเก็บหนูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตามไปบ้างหลังต่อไปครับมีบ่มีอีกครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ รุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้ยครับถึงแล้วครับผม สุดยอดครับผม นี่ครับ โอ้ย นี่ครับนี่ครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เข่าคอเต็มๆครับผม เฮ้ยพวกเข่าคอครับเข่าหลังครับผม เกือบรุดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเก็บหนูกันนะครับ
ของแท้ครับ ถือจุดไหนครับ อุ่น โอ้ยเกือบรุดเกือบรุดเอาแม่เอาแม่เอาแม่ อุ้ย กัดมือ
กัดมือโอ้
กัดมือ เลือดแตก
จับคอบ่ถือครับ
เลือดหนูเลือดคนครับนะ
เลือดคนน่ะ โอ้ โอ้เข่ากลางเหี่ยวเฮ้ย
ครับ คนครับเรียบร้อย <laughs> ว่างก็หนูถึงยิ่งครับนี่เลือดขึ้นไหลเนี่ย ตัวหนูครับ รอบแรกครับ สองแต้มครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกครับตัวนี้ก็จะเป็นแม่ คนไปเศร้ามันกัดมือครับ บรรยากาศครับ ทางอ่างหนองปลาไหล จังหวัดระยองครับ ทำการลดนะครับพี่น้อง โอ้ย ตัวแม่มันมาคาบไปแดกครับหันบรินั่งเฝ้า คนไปหาใส่เบ็ดอยู่นะ <laughs> ลืมเมียนไว้ ตัวลูกมันนี่ละ ปิ้งอบโพนเลยครับ มานี่ก็ มาตัง กินบรรยากาศครับ อังว่าสิ หนูนี่ว่าสิอบโพนครับไม่ได้คือหรอก ไอ้น้ำอยาก จำน้ำครับ ไปออมครับ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ ของแท้ครับอยู่นี่ กินนี้มานะครับออมหนูเด็กๆครับ ขัวหนูครับขัวหนู
ไหวหลายครับ
<laughs> ครับบ่
แค่โม
อู้ก้อยหลายเด้ <laughs> อืมคักอะพี่น้อง
<laughs>
อืม
เป็นไง
แซ่บแซ่บ
จางบ่
บ่บ่
พอดีแล้วบ่
พอดีแล้ว
แต่ว่าข้างบ่สม แม่นบ่
สมอยู่พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วสิ ไอ้การ
สดๆครับสดๆขึ้นจากหนองเลยครับ ดึกๆ อืม อุ้ยเต้นออกจานหมดเลย
<laughs> พอพันมันจน
<laughs> กูถึงขาดมึงอ่ะ
อืมไปเลย
ไอ้
ลูกลูกกุ้งจน เนาะตรงนี้ก่อนเต้น
อื้อหือ
โอ้แก้มก่อนแก้มก่อน
แก้มแก้ม
แก้มก่อน
ครับ
มาไหมมา
<laughs>
เดี๋ยวย่านแพ้ตัวนี้
พูดนะอุ้ย
ไปดู
เน่าๆเลยมั้ย
รถเนี่ยนะ
อ๋อสวัสดีครับมัน อืม
จัดจ้าน ในย่านนี้
<laughs> ขนาดว่าแพ้
ขนาดนั้นแพ้
สุดยอดเลย
<laughs> คำบักไงวะ
ครับ
แก้มก้อนแก้มก้อนรอปิ้งปลา บรรยากาศครับ อ่างอ่างเลยครับ ปิ้งปลาอ้อมหนู ก้อยกุ้ง โอ้หลายเมนูมัน โอ้ย
ยังอ่ะ
ปิ้งปลาตะเพียนครับ อืม เขาครับเขาเขาดึกบาดนี้
หนูก้อยกุ้งครับมื้อนี้
ผู้แพ้ครับ <laughs> ผู้หนูกัดมือ <laughs> เซ็งเลยมันเซ็งเลย
เมื่อยกินเขาวก็แซ่บเลย เศร้าแล้วครับ พาไปยามแห้วครับเมื่อคืนก็ได้สองตัวนะครับ ตัวน้อยครับตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันอีกตอนเช้าครับ มาดูน้ำกันนะครับเศร้าแล้วครับ มาถือครับขอเก็บ ไม่กัดหนาเลยนะครับ ได้หลายมือแล้ว โอ้หลังนี่ก็บ่ผ่านมาได้ครับพี่น้อง บ่ถือครับ นี่ครับ รุ่นหลังต่อไป หลังต่อไปอยี่สนอที่นี่ บ่ถือครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ เห็นหรอปะ นี่หลังเดียวกันหน่อย สงสัยเบิดเอาว่าครับถืองูสองตัวครับอยู่นี่เมื่อคืน หลังนี้ก็บ่ถือคือเก่าครับ นี่ยามาขึ้นในสองตัว ตอนเช้าบ่ถือให้ยักตัวว่าครับพี่น้อง บ่ถือเนาะครับ ครับหลังถือมันขึ้นครับบ่ถือคือเก่าครับ เลือดสาดครับมันขึ้นเนี่ยตรงนี้ โอ้ยหนูไม้ได้นี่ เป็นหนูน้อย อย่างที่เข้าบ่ถือนะครับ ตอนเช้านี่ บ่ได้ยักตัวครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับลุ้นน้ำกันเลยครับพี่น้อง ถือปวดเถือก ตอนเช้านี่ เม็ดเม็ดคือสิบ่ถือหรอกครับ งานนี้ดีครับบดถือครับ เบิดนะครับพี่น้อง สรุป เมื่อนี้ เมื่อคืนนี้เขาไล่สองตัวนะครับ เขาก็ ได้ทั้งหมดสองตัวครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าสิไปไทยเบิ้งไหมครับผมเขาสิไปใส่ เหี่ยวตรงไหนหรือว่าไปหากินอีหยังเนาะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านให้เด้อครับให้เขามีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับผม ได้สองแต้มก็ โอเคอยู่ครับ เขากงตัวหนึงแล้วก็ ติดบ่วงตัวหนึงครับ สองตัวตัวใหญ่ตัวน้อยครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้แล้วครับ ขอบคุณครับ